สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรายการทำเกษตรง่ายๆ by ครูเวนะครับ วันนี้ครูเวพามาเพาะกล้าผักนะครับในตะกร้านะครับ ซึ่งเป็นการทำแบบง่ายๆนะครับ ให้ผลได้รวดเร็วและ มีคุณภาพนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าทำอย่างไรทำแบบไหนและใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ตามครูเวมาเลยครับ ครับเรามาดูนะครับขั้นตอนนะครับในการ เพาะกล้าผักในตะกร้านะครับ อันดับแรกนะครับก็มีอุปกรณ์นะครับก็คือตะกร้าผักนะครับ แบบไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ รูก็ไม่ควรจะใหญ่มากเกินไปนะครับตะกร้า ตะกร้าที่บ้านมีตะกร้าเก่าก็ใช้ตะกร้าเก่าได้นะครับ วัสดุอันที่สองก็คือนี่ครับดินพิสมอสนะครับ สามารถหาซื้อได้ นะครับตามร้านเกษตรทั่วไปนะครับ แต่หากใครไม่มีนะครับก็สามารถใช้ ขุยมะพร้าวผสมกับแกบเผาก็พอได้นะครับได้อยู่นะครับ แต่ว่าจะให้ดีก็ใช้ดินพิษมอสเพราะว่าจะไม่มีเชื้อรานะครับ แล้วดินดินก็จะเป็นดินสะอาดนะครับ แต่ถ้าจะอยากประหยัดดินพิษมอสก็ซื้อดินพิษมอสมาผสมกับขุยมะพร้าวนะครับ ก็สามารถประหยัดได้อีกนะครับ วัสดุอุปกรณ์อันที่สามก็จะเป็นกระดาษนะครับ กระดาษ กระดาษรีไซเคิล อะไรก็ได้นี่ เอ สี่ หรือกระดาษสมุดหรือกระดาษหนังสือพิมพ์ได้นะครับ ที่ขาดไม่ได้อย่างหนึ่งก็คือเมล็ดผักนะครับ เมล็ดผัก อันนี้ยังไม่ได้แช่น้ำนะครับ แล้วก็บัวรดน้ำนะครับ มาดูขั้นตอนกันเลยนะครับ ขั้นตอนก็ง่ายๆนะครับเดี๋ยวขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราเตรียมตะกร้าก่อนนะครับ เตรียมตะกร้า อันดับแรกก็เอากระดาษใส่ในตะกร้านะครับ การรองก้นตะกร้านะครับ อย่างนี้ให้มันขึ้นมา ด้านข้างด้วยนะครับ เพื่อกันไม่ให้ดินมันไหลออกด้านข้างนะครับ อย่างนี้นะครับ อ่า พอใส่กระดาษเสร็จนะครับ เราก็จะรดน้ำก่อนให้ชุ่มนะครับ เพื่อให้กระดาษมันอยู่ตัวนะครับ อ่ารดน้ำกระดาษให้ชุ่มนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะ เจาะรูกระดาษด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวน้ำมันไม่ไม่ไหลนะครับ ไม่ ไหลผ่านนะครับ ก็ใช้มือก็ได้นะครับ กระดาษมันอ่อนนะครับ มือ ก็เจาะพอสมควรนะครับ นี่นะครับ แล้วจากนั้นเราก็ใส่ดิน นะครับ พิสมอสนะครับ ปริมาณที่ใส่นะครับดินพิสมอสนะครับก็ ใส่หนาในประมาณหนึ่งข้อนิ้วมือก็ได้หรือหนึ่ง หนึ่งนิ้วแม่บรรทัดก็ได้นะครับไม่ต้องใส่เยอะมากจนเกินไปนะครับเพราะว่า ขนาดต้นกล้ามันเล็กนะรากก็ไม่ได้เยอะมากนะครับก็ใส่แค่นี้ก็พอนะครับ เสร็จแล้วเมื่อเราใส่ดิน เสร็จแล้วนะครับก็รดน้ำนะครับรดน้ำ อ่ะรดน้ำเสร็จนะครับก็ เตรียมถือว่าเป็นการเตรียมดินเสร็จอ่ะเดี๋ยวเราก็จะมาหว่านเมล็ดนะครับ นี่ครูเวจะเพาะ กล้าผักคะน้านะครับ ครูเวไม่ได้ แช่น้ำนะครับไม่เป็นไรนะครับนี่มีสูตรลัดนะครับ หว่านไปเลยนะครับเมล็ดแห้งๆไปเลย ยุงเยอะนะครับช่วงนี้ หว่านไป นะครับ หว่านไปนะครับ ให้ทั่วกระจายไม่ต้องใส่เยอะนะครับ แล้วจากนั้นเราก็ ใส่ดินนะครับดิน โรยบางๆนะครับให้มันทั่วเมล็ดนะครับ ไม่ไปเลย นะครับ ข้อดีของเราใส่ดินพิสมอสเนี่ยมันจะค่อนข้างจะเบานะครับ และเวลากบ เมล็ดเนี่ย มันจะไม่รับความเสียหายนะครับ เมล็ดมันจะออกง่ายนะครับ นี่เวลาใส่ก็ บางๆนะครับให้มัน โรยไปไม่ให้มันเห็นเมล็ดนะครับ เสร็จแล้วนะครับโรยให้ จริงๆแล้วหลังจาก โรยดินเสร็จรอบสองเนี่ยนะครับเขาจะใช้ฟอกกี้นะครับ ที่เป็นสเปรย์ฉีดนะครับเพราะว่า ถ้าเรารดน้ำ แบบแรงไปมันดินมันกระจายกระจายนะแต่ว่าตอนนี้ครูเวมีบัวนะครับ ก็รดบัวก็ได้ช่วยๆนะครับเสร็จแล้ว อ่าโอเคจากนั้นอีกขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราก็หากระดาษมาปิด ให้ปิด นี่แหละเคล็ดลับนะครับ ที่ทำให้เมล็ดเรางอกไวนะครับ เรารดน้ำให้กระดาษข้างบนชุ่มอีกทีหนึ่ง นะครับอ่ะ เสร็จแล้วนะครับวิธีการเพาะเมล็ด นะครับ แบบนี้ทิ้งไว้นะครับในที่โรงเพาะชำในร่มนะครับ พยายามอย่าให้ฝนตกใส่นะครับถ้าฝนตกใส่เดี๋ยวมันกระจุยกระจายนะครับขอให้ วางไว้ที่มีหลังคานะครับแบบนี้นะครับสามวันเมล็ดจะเริ่มงอกนะครับแล้วพอหลังจาก สามถึงสี่ วันแล้วเนี่ยเรามาสังเกตนะครับเราก็มาเปิดดูนะครับว่าเอ๊ะมันมีเมล็ดเริ่มงอกหรือยัง พอมันมีเมล็ดเริ่มงอกแล้วเราก็ จะเอากระดาษออกนะครับ ก็คือเมล็ดแต่ละผักแต่ละชนิดเนี่ยมันจะงอก แตกต่างกันเนาะ นะครับตามระยะเวลาบางผักก็ออกช้ามาออกบางผักก็ออกไวนะครับแต่ถ้าเป็นคะน้าผักกาด พวกนี้นะครับ ก็จะสามวันเนี่ยสี่วันเนี่ยนะครับไม่เกินเนี่ย ก็จะเริ่มงอกนะครับเราก็ต้องมาเอากระดาษออกนะครับให้เขาได้รับแสงแดดนะครับ อมพอเขางอกเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ นับไปอีก นะครับประมาณสักเจ็ดวันนะครับ เราก็จะย้ายก้าย้ายก้าเนี่ยจากในตะกร้าเนี่ยไปลงถาดหลุมอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อให้เขา แข็งแรงนะครับ แล้วก็ตั้งตัวได้นะครับ ถ้าเราย้ายก้าแต่อายุเล็กเนี่ยนะครับเมล็ดไปก้าผักเนี่ยจะสามารถตั้งตัวได้ดีนะครับ อ่ะคลิปต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะย้ายก้าอย่างไรนะครับ ครับเรามาดูนะครับก้าผักนะครับที่เพาะในตะกร้านะครับอันนี้ครูเวเพิ่งเพาะ นะครับได้ห้าวันนะครับ นี่นะครับห้าวันเป็นอย่างนี้นะครับ ครูเวมาเอากระดาษออกตั้งแต่วันที่สามนะครับ อันนี้เป็นผักกาดนะครับ ผักกาดกวางตุ้งนะครับ อ่าเริ่มสวยแล้วนะครับเขาได้รับแดดนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวรอให้ครบสักเจ็ดวันนะครับ ครูเวก็จะย้ายก้าลงถาดหลุมอีกทีหนึ่งนะครับวิธีนี้ ต้นผักต้นกล้าผักจะโตไวนะครับ อ่า นี่นะครับ เจ็ดวันนี้คือครูเวนับจากวันที่งอกแล้วนะครับ ถ้านับถ้ากล้าผักต้นนี้เนี่ยถ้าไอ้ตะกร้าเนี่ยถ้านับจากวันที่งอกนะครับ ก็จะมีอายุแค่สองวันอยู่นะครับนี่นะครับสองวันนะครับ นับตั้งแต่ เมล็ดเริ่มงอกนะครับ มีอายุแค่สองวันเองนะครับ ถือว่าไวเลยนะครับ อ๋อเดี๋ยวอีกห้าวันนะครับครูเวจะย้าย ย้ายก้าจากในตะกร้าเนี่ยลงในถาดเพาะนะครับ เดี๋ยวมาค่อยมาติดตามในคลิปต่อไปนะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการเพาะกล้าผักในตะกร้านะครับ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับกดไลค์และกดติดตามให้กับครูเวด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ